ผมไม่ได้ลุกนี่แหละผมนั่ง กินข้าวในลูกมันจะเป็นลมได้ปุ้ย ถ้าผมได้กินนะบอก กินสร้างมาเลยกินเสียมายั่งครับผม FC สุโขทัยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็ชอบฟังใช่ไหมครับผม พอดีไม่ครับพอดีว่าเอาจริงๆนะพอดีหม่อมแม่นะครับผมที่อยู่บ้านก็ค่อนข้างจะ บอกว่าลูกต้องแบบเป็นคนพอดีเป็นคนแบบเด็กภาคกลางโดยกำเนิดครับผมแต่ หม่อมแม่นะครับหม่อมแม่ก็บอกว่าลูกต้องพูดให้ได้หลายภาษานะอย่างนี้ครับผม หม่อมแม่ก็บอกว่าลูกหัดพูดอีสานบ้างนะผมก็เลยหัดพูดอีสานครับหัดเว้าหัดพูดอีสานมานานนานเติบแล้วครับผมนานเติบแล้วก็เลย ติดภาษาอีสานนะครับผมแต่จริงๆเป็นคนพื้นเพเป็นคนภาคกลางครับผม ถ้าก่อยเบอร์ตัว ตามหาลูกทุ่งไอดอลชายคนใหม่ครับผมซึ่งผมก็จะเป็นคนเก่าแล้ว ไม่อยากเป็นคนเก่าเลยอยากเป็นคนปัจจุบัน และเป็นคนของอนาคต ความหักที่อ้ายให้เจ้า มันมั่นแก่นคือจังเสาเข็ม ก็คือจังเกลือที่บ่เซาเค็ม คือจังแก้วตาในดวงใจ ไปอาบน้ำให้ผู้สาวก่อน <laughs> แล้วน้ำเปียกเบิด <laughs> โอเคโอเคแก้ว น้องเขามาแม่ น้องหยัง น้องหยังเขามาแม่ ตอนดึกไรอีกบ่ครับโอ้บ่ครับบ่ นอนครับนอนรอบสุดท้ายแล้วมื้อนี้ อ้ายก็ยังอยู่ในใจ FC เหมือนเดิมจ้าโอ้แม่นครับโอ้ครับขอบพระคุณครับผม น้องเขตกัดปากแบบ รอแน่สิเอาไปลง TikTok โอ้ สิกัดปากจังไดครับผม โอ้ บ่ได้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  ซุ่มอันผู้อื่นเขาเจ้ากัดปากเป็นแต่เบิ่งอยู่แต่ว่าของผมกัดปากเราเป็นตาซัง กลับช่วงนี้รถติดคักแล้วอ้ายเขตโอ้มันก็เลือกเวลากลับบ่ได้เนาะครับเนาะยามมื้อคืนก็บ่อยากขับรถปานใดครับ มันมืดแล้วมัน บ่ค่อยมักขับรถยามมื้อคืน เขตบอกอีหล่า ลดความน่ารัก ลงด้วยนะแม่กลัว มีหนุ่มมาจีบน้องโอ้มาโลดครับ ผู้ใดกล้ามาจีบ บ่มีหรอกครับให้มันมาเบิ่ง ห่วยมือผมก็มีอยู่ตีนผมก็มีอยู่ อีหลีมาเด้ แบบ มาเขาเจ้าย่างมาอันจีบน้องบ่ มือผมมีเด้ครับ โอ้อ้ายอย่าจีบพอครับอ้าย <laughs> สิวายของงามๆอะนะ ทากัดปากไหม